ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າເດີ. ມື້ນີ້ວ່າຊິເຮັດອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮັດອ້ອມເນື້ອ. ນີ້ ຕອນແລກອະວ່າຊິເຮັດກຸ້ງຜັດກະທຽມ ແຕ່ວ່າກະທຽມໝົດ ຂາດວັດຖຸດິບ ກໍເລີຍຊິມາເຮັດອ້ອມເນື້ອນະ. ດຽວຊິມາຊອຍເນື້ອກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ມີດກໍບໍ່ຄົມພີ່ນ້ອງ ເປັນແຫ້ວຕັກກະແຕນ. ໂອ້ ແຂງເປະເລີຍ ຄິດບໍ່ທັນ. ຕອນແລກອະວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດເມນູນີ້ຫັ້ນນະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເອົາອອກມາແຊ່. ໂອ້ໂຫ ເຢັນ ມືເຢັນຈຽບເລີຍ.
โอเคพี่น้อง เนื้อเฮาก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวเฮาสิมาซอยตะไคร้ก่อน เนื้อเฮาก็สิเอาประมาณนี้เด้อ เดี๋ยวสิมาหั่นกระเทียมก่อน เอ้ย มีแม่น <laughs> หั่นตะไคร้ หมดอันนี้ได้ 10 บาท พอซื้อได้พี่น้อง พริก สิมาตำก่อน อ้าว โทษที โทษที สุกแฮงโพด. โอเค มาเผ็ดแล้ว แล้วเฮาก็เอาหัวสิไคลงไปเลยจ้า ອາລົມຄືตำเมี่ยงหมากกระถินเด้ <laughs> หอมข่า หอมสิไค โอเค เสร็จแล้วนะพี่น้อง เฮาสิไปล้างผักก่อนเด้อบัดนี้ ล้างผักใส่ก่อนพี่น้อง อันนี้สิเป็นผักชี เอ้ย บ่แม่น ตัวนี้ผักชีพี่น้อง โอเค เสร็จแล้วพี่น้อง ล้างผักก็ได้ เดี๋ยวเฮาสิมาผัดกระเทียมก่อนนะพี่น้อง นี่ เว้าอยู่บ่ได้มีกระเทียม บ่มีกระเทียม ยังว่าผัดกระเทียมอยู่ <laughs> ผัดข่าตะไคร้ ໄໝ້ແລ້ວ ໄໝ້ແລ້ວ. โอเคพี่น้อง เฮาสิเอาเนื้อลงไปเลย ต่อจากนี้ก็ผัด ผัด แต่กลิ่นอันนี้นะจางเลยพี่น้อง ມາໃສ່ຜັກກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ສຽງເປັນ <laughs> ໂຄພິກເມື່ອກີ້ນີ້ຕຳດັງຕຸ້ຍໆເລີຍ. ໃສ່ລົງໄປແບບນີ້ເລີຍ. ຫອມຜັກຊີລາວເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຊີມ ພໍດີ เติมอะไรเลย แซ่บเวอร์ ດຽວຊິເອົາຂອງເກັບຕູ້ເຢັນກ່ອນ.
ทอดปลาอีกพี่น้อง เดี๋ยวน้ำมันสิกระเด็นใส่ข้อย ດຽວເອົາອັນນີ້ໄປຕາກ.
เออ
มันไม่แห้งนะพี่น้อง มันเหม็นแล้ว โอ้ โอ้ เจ็บ รู้สึกไม่ปลอดภัย นี่เป็นไง ปลอดภัยดีใช่ไหม สวัสดีค่ะ ใส่เสื้อแขนยาวดิ ทอดปลา ปะไว้ เฮามากินข้าวกันพี่น้อง โอ้โห เต็มเลย แต่ว่าอย่าลืมไปเบิ่งได้ไหม คือมื้อนั้นนะพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง เจ้า เอาไปเบิ่งปลาก่อน เนื้อกำลังพอดี ถ้าเฮาอันผัดเถิงมันสิหยาบเด้พี่น้อง อันนี้กำลังนุ่มพอดี มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ຕອນຝາແຕະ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 . ໂອ້ ເຈົ້າ ນ້ຳມັນກະເດັນໃສ່ຂ້ອຍ ປາດ ຮ້ອນມາກເລີຍ ເຈັບ. ກິນນີ້ກໍແຊບໆເດ້. ໂອເຄ ອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄປກ່ອນ ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ບາຍບາຍ. ຄລິບໜ້າເຈີກັນໃໝ່ ເຖິງລົງຄລິບເທື່ອໜຶ່ງ. ມືກ້ອງເດີ ໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ.